คือทำไมต้องบังคับอะไรเงี้ยเขาบอกทำไมต้องบังคับแบบก็ไม่อยากทำอะไรเงี้ยมันไม่เป็นไรหรอกหนูทำหนูสามารถหา
เนี่ยลงไปเลยตอนนั้นก็ไม่มีโทรศัพท์ด้วยก็เลยไม่รู้ทางกลับบ้านก็เลยต้องจับใจยอมคน
ร้องหนักแค่ไหน
ไม่ก็สะอึกสะอื้นเฉยๆแบบ
ไอ้จริงเปล่า
น้ำตาซึมน้ำตาซึม
อย่างนี้เลยผมคิดว่าหนูไม่ไปหนูไม่ไป หนูไม่ไป
น้ำตาเอ้ย
ลงจากรถไปเลยไปหนูไม่ออกหนูไม่ออกจากรถ หนูจะกลับบ้าน
แต่นั่งน้ำตาซึมอยู่ข้างหลังแบบเฮ้ยทำไมวะทำไมแบบ
ไอ้จริงเปล่า
น้ำตาซึมน้ำตาซึม
อย่างนี้เลยผมคิดว่าหนูไม่ไปหนูไม่ไป หนูไม่ไป
น้ำตาเอ้ย
ลงจากรถไปเลยไปหนูไม่ออกหนูไม่ออกจากรถ หนูจะกลับบ้าน
แต่นั่งน้ำตาซึมอยู่ข้างหลังแบบเฮ้ยทำไมวะทำไมต้องมาทำอะไรในสิ่งที่เราต้องโดนบังคับมันไม่ใช่เป็นคนรักอิสระ
เฮ้ยเธอทำได้ โอ้ยแบบขอบคุณมากนะครับ ที่แบบคือผมแบบพยายาม present ตัวเองอย่างเลยนะว่าผมทำเฮ้ยเมื่อกี้อยู่ในรถมันคนละเรื่องเลยอ่ะ
โอ้โหได้เลยเอามาเลยถ่าย โฟร์
เปล่าแกล้งผมเนี่ยความจำผมก็คือทำยังไงก็ได้ให้เขาไปกับเราเลยโดยวิธีไหนก็ได้วิธีที่ผมชวนไปก็คือใช้เสน่ห์ส่วนตัวของผม
ครับ ยังไง
เอ้ยนายเราก็ทำเป็นป่าไปก่อนแล้วไปกินไอติมกับเราเปล่าอะไรเงี้ย
เออกินไอติมกับเราเปล่า
เราเลี้ยงได้นะอะไรเงี้ยคือผมใช้มุกเดิมประจำเลยชวนกินไอติมทุกคนเลย
กับเจมีไนน์มันแบบก็ดูสนิทกันดูให้เราเห็นว่าแบบเอ๊ะทำไมแบบมันจิ้นดีจังอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้
คือแรกๆอ่ะโฟร์ทอ่ะเรียกเจมีไนน์ว่าพี่เจมีไนน์พี่เจมเมื่อไหร่จะมาพี่เจมเมื่อไหร่จะมาเนี่ยพี่เจมแบบจะมายัง
ยจีเด็กกันเนี่ย
เฮ้ยนี่มั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้ว
ตอนนั้น เรียกพี่เจมเหรอเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอันเน่
อันนี้คอแถลงอ่ะอันนี้สามวันอันนี้เพอแล้วพี่อู๋เพอแล้วไม่ใช่แล้ว
เน่ เน่ เฮ้ยเฮ้ยผมว่าไม่เพ้อเอ้ยกลับไปดิกลับไปดิผมชอบชอบชอบ
พี่เจมีไนน์
กลับไปดิกลับไปดิผมชอบชอบชอบ
พี่เจมีไนน์ พี่เจมเมื่อไหร่
พี่อู๋เพอ
เฮ้ยพี่เจมอยู่ไหนเมื่อไหร่พี่เจมจะมา
ไม่มี เอาพูดเลยไม่มีพี่อู๋มั่วแล้วแฟนคลับไม่มีทางเชื่อผมอยู่แล้วแฟนคลับก็จะมี
ไม่ใช่ ก็มันไม่ใช่เรื่องจริงไง
ก็จะฝังอยู่ในสมองว่ามันเคยเป็นเรื่องจริงมันไม่จริง คือคนเดียวที่ผมไม่เรียกพี่เลยคือเจมีไนน์คือผมจะเรียกเพื่อนทุกคนพี่ทุกคนอะไรเงี้ยยกเว้นเจมีไนน์ตามสบายเลยตามสบายเลยเรียกกันเลยเรียกกันไปเลย
แต่จริงๆ เออ
เรียกไปเลย พี่เจมีไนน์ทำไมอ่ะมีปัญหา
เอ อ
มองโฟร์ทเจมีไนน์คงเอ็นดูไอ้โฟร์ทจริงๆในซีนนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบโอ้โหตอนถ่ายนั้นรู้สึกว่า
นี่ เอ้ย โอ้โหเอาแล้วจะฮอปไปถึงไหน
มาว่ะ นี่แหละ